ครับ เดี๋ยวเวลาจะกลับบ้านแล้วครับ
มีคนนึงกำลัง มีเส้นลูกประตกดานะครับ นี่เส้นลูกตกนี่ ลูกมันนี่เส้นลูกกับเบ็ดคาเลย
ขาดแล้วทั้งหมด เซียนคิมเบ็ดขาด วันนี้มาครับลูกชายครับ ลูกชาย หมายสุดท้ายครับนี่
มาสุดท้ายเลยครับ
เอาดูครับ หมายสุดท้ายแล้วครับ
นี่
ครับตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายจะได้ไหมครับ ดูกัน
ดูกันครับ
นะครับเราขอดูเบ็ด
อ้าว มีนกเป่าลูกหวีดด้วยครับ
นี่ครับนี่อันนี้คือเบ็ด อันนี้คือเบ็ดอันเตโลเมตรนะครับเบ็ดอันเตโลเมตร
นะครับดูครับดูครับมาสุดท้าย จะได้ตัวไหม ครับทุ่นลอยแล้วครับ ยกแล้วครับยก กด ไหมครับ ไม่กดครับ สงสัยไม่ได้ตัว นะครับ กดแล้วครับโอ้ยไม้สุดท้าย นะครับ ต่อไป
เป็น
การยกกระชังนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นเซียนลูนะครับ ยังตกไม่ได้มาสุดท้ายเลยครับ
เตรียมตัวกลับบ้าน ไป เก็บเบ็ดนะครับเก็บเบ็ดโอ้ย
เก็บเบ็ดเก็บเบ็ด
มา
นี่มาเป็นล่าเลยครับดู มาเก็บเบ็ดกันนะครับเลยเก็บเบ็ด
ยกกระชังก่อน
โอ้นี่เบ็ดรุด เบ็ดรุดเลย
กระชังให้พี่น้องได้ดูก่อน
พี่น้องใครก็มาดูนะครับคลิปนี้ ถ้าใครมาดูรีบปิด รีบลบคลิปนี้แล้วครับ
มาดูกันครับ มันจะได้เยอะไหมวันนี้ ไหนล่ะ ไม่เห็นปลากระโดดเลย โอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับนี่ ดูครับ เยอะเหมือนกันนะครับนี่ ปลานิลปลาตะเพียนนะครับวันนี้ ไปก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ไปประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า ทอดทั้งตัวนะครับ ปลาตะเพียนก็ได้หลายตัวอยู่ครับ ได้หลายตัวอยู่ครับปลาตะเพียน เอาครับ คลิปหน้าคลิปหลังเจอกันใหม่ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ หนทางทรหดมากเลยครับ ทางทรหดมากเลยพี่น้องเอ้ย
เว้ยพอที่ไหนเนาะ
ดูว่าบอกให้ลูก ดูว่า สุดยอดไหม สุดยอดเลยไป ไปเดินมาหารถ ไป ไป เดินไปเป็นกิโลพี่น้องเอ้ย เดินเป็นกิโลเลย ทาง